ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับวันนี้มาอยู่ช่องข่าว Roblox เช่นเคยนะครับในวันนี้นะ วันนี้ครับเรามีข่าวอัปเดตนะครับหลายอย่างครับตั้งแต่อุปกรณ์ gaming นะครับจาก Razer ครับ X Roblox ที่เตรียมจะมาขายแล้วนะครับในสัปดาห์นี้ เอาจริงก็ยังไม่ชัวร์นะว่าจะมาจริงไหมนะครับ ซึ่งไอ้ข่าวนี้เนี่ยมันก็หลุดมาแต่นู่นครับปีที่แล้วครับ แต่ว่าล่าสุดวันนี้ครับมีข่าวดีนะว่าเตรียมจะมาขายแล้วนะครับกับอุปกรณ์ gaming เซตนี้ ต้องรอดูนะครับกับตัวของ Razer X Roblox นะครับ รวมถึงตัวของไอเทม UGC Limited ครับที่จะมานะครับสิ้นเดือนเมษายนนี้ แล้วก็มาแจกฟรีด้วยนะครับ เป็นไอเทมที่เป็นของไทยด้วย คือปกติเนี่ยผมไม่ค่อยทำข่าวนะครับ UGC Limited เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าวันนี้ครับต้องทำนะเนื่องจากว่าไอเทมเซตเนี้ยเป็นไอเทมที่คนน่าจะทราบน้อยด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็ไอเทมนี้ครับเป็นของไทยนะครับ ถ้าใครอยากได้ครับต้องติดตามนะครับในวันนี้นะครับกับไอเทมของ UGC Limited นะครับ รวมถึงตัวของดราม่าเกมนะครับที่เป็นเกมสปอนเซอร์ครับใน Roblox เกมใหม่นะครับ แต่ว่ากลับโดน Roblox ครับปิดเกมทันทีนะครับ เนื่องจากว่าตัวเกมเนี่ยครับเป็นเกมที่สอนครับเรื่องเพศ ซึ่งมันสมควรหรือเปล่าที่เกมนี้ปิดไป ในคลิปวันนี้ครับจะมาอธิบายให้ฟังนะครับกับข่าวนี้นะครับ แต่ว่าก่อนเข้าเนื้อหาคลิปวันนี้ครับ เช่นเคยครับและเหมือนเดิมนะครับ ฝากกดติดตามช่อง BadForm ด้วยนะครับ เนื่องจากว่ายังมีอีกหลายคนครับที่ไม่ได้กดติดตามนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้ใครที่ผ่านมาดูหรือคนที่ชื่นชอบนะครับ และยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ฝากกดด้วยนะครับในคลิปนี้นะครับ โดยข่าวในวันนี้ครับจะเป็นอย่างไรไปดูดีกว่าครับ อุปกรณ์ gaming Razer X Roblox เตรียมมาเร็วๆนี้ ที่ผมต้องใช้ว่าเร็วๆนี้เนี่ยเนื่องจากว่ายังไม่ชัวร์นะว่ามันจะมาจริงไหมนะครับในสัปดาห์นี้ แต่ถ้ามาจริงครับก็ดีนะครับกับตัวของ Razer ครับ X Roblox นะครับ เป็นอุปกรณ์ gaming ครับของ Razer ครับที่ทำในธีมของ Roblox และหนำซ้ำคือเขาแถมของใน Roblox ด้วยนะครับ ใครอยากได้เนี่ยต้องติดตามนะครับกับไอเทมเซตนี้นะครับ ซึ่งอุปกรณ์ gaming ครับมันก็มีทั้งหมด สาม ชิ้นนะครับ ตั้งแต่หูฟังครับที่มีชื่อว่า Barracuda X นะครับที่จะแถมนะครับเป็นหมวกของ Razer เมาส์ครับ Oishi วี สอง นะครับที่จะแถมเป็นตัวของเมาส์ Razer นะครับและสุดท้ายครับคือคีย์บอร์ดนะครับ Black Widow วี สาม นะครับที่จะแถมครับเป็นตัวของไอเทมนะครับเป็นคีย์บอร์ดผสมเมาส์ผสมหูฟังอันนี้มาเป็นเซตเลยนะครับกับไอเทมฟรีนะครับใน Roblox ซึ่ง สาม ชิ้นนี้เนี่ยมันประกาศนะครับ leak มาเนี่ยตั้งแต่ช่วงนู่นเลยครับปีที่แล้ว แต่ว่า ยังไม่ได้ประกาศนะครับอย่างเป็นทางการแล้วก็ยังไม่ได้มีการขายนะครับแต่อย่างใดนะครับ นี่ผ่านมาปีนึงแล้วครับ ก็เพิ่งมีข่าวนะว่าเตรียมจะมาขายนะครับและประกาศนะครับในสัปดาห์นี้ ซึ่งถ้ามาจริงเนี่ยก็ดีไปครับ แต่ว่าที่ไทยเนี่ยยังอีกนานครับ ต้องรอดูต่อไปครับว่าที่ไทยนะครับจะมาขายเมื่อไหร่นะครับ จะมีขายไหมหรือไม่มี ได้แต่ภาวนาครับให้ Razer ที่ไทยเนี่ยเอามาขายนะครับ เพราะว่าผมอยากได้มากนะครับ ทุกชิ้นเลยนะครับ ทั้งหูฟังทั้งเมาส์ทั้งคีย์บอร์ด โดยเฉพาะครับกับคีย์บอร์ดนะครับ คืออุปกรณ์ gaming ทั้งหมดเนี้ยมันจะทำครับเป็นธีมนะครับ Roblox ครับ จะมีโลโก้ Roblox ครับ มีลาย Roblox นะครับ หลายอย่างนะครับ แปะอยู่ตัวของที่เครื่อง gaming gear นะครับ อันเนี้ยมันก็น่าเก็บมากนะครับสำหรับหลายคนที่เป็นนักสะสมนะครับ ตัวของ Roblox นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ ใครที่อยากได้ครับ ต้องติดตามข่าวนะครับว่าจะมาขายไหมนะครับที่ไทยนะครับนะ กับตัวของอุปกรณ์ gaming ครับ Razer x Roblox นะครับ บริษัท Gamefam โดนลงโทษแล้วหลังจากที่ไม่ได้จ่ายตังค์พนักงาน Gamefam ครับเป็นดราม่าที่ต้องใช้ว่าทุกคนเนี่ยพูดกันเยอะมากนะครับและหลายคนที่ตามข่าวมาเนี่ยก็จะทราบดีว่า Gamefam เนี่ยมีปัญหาเยอะมากครับเกี่ยวกับการจ่ายเงิน ซึ่งล่าสุดนี้ครับทาง Gamefam ครับก็มีข่าวแชร์นะครับมาจากทวิต อาร์ ที ซี นะครับบอกว่าทาง Gamefam นะครับล่าสุดนะครับโดนทำโทษนะครับจากคดีครับเมื่อมีคนสอบสวนว่า Gamefam เนี่ยไม่ได้จ่ายตังค์ให้พนักงานจริงๆนะครับหลังจากที่มีดราม่าเกิดขึ้นมา ซึ่งทางตัวของ Gamefam ครับก็โดนทำโทษนะครับโดยการที่ต้องส่งจดหมายนะครับยืนยันนะว่าทาง Gamefam เนี่ยจะจ่ายตังค์นะครับให้ทุกคนนะครับ อันนี้เป็นการทำที่น่าสนใจนะครับกับการที่แก้ปัญหานี้นะ แต่ก็ไม่ชัวร์ว่า Gamefam นะครับจะทำแบบที่พูดหรือเปล่านะครับกับเรื่องนี้ แต่ว่าถือว่าเป็นการที่ชัดเจนครับว่าทาง Gamefam เนี่ยตอนนี้นะครับโดนเคลียร์อยู่นะครับกับประเด็นที่ตัวเองเนี่ยได้ก่อไว้นะครับ ต้องรอดูว่า Gamefam นะครับจะดีขึ้นหรือไม่นะครับหลังจากประเด็นดราม่านี้นะ ไอเทม UGC Limited ฟรีของไทย ไอเทม UGC Limited ฟรีครับที่มาขายนะครับเป็นของไทยนะครับเป็นตัวของปืนฉีดน้ำนะครับสีทองนะครับ ซึ่งอันนี้มาจากกิจกรรมของ The Lost Water Gun ที่ผมพูดก่อนหน้านี้ ซึ่งไอเทมชิ้นนี้ครับเตรียมจะมาแจกฟรีนะครับ แต่ว่าอันนี้แจกน้อยมาก แจกเพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชิ้นนะครับ ใครดูคลิปนี้เนี่ยก็รีบไปดักกดได้นะครับ เพราะว่าเขาจะแจกครับวันที่ สามสิบ เมษายนนี้นะครับ เวลาบ่ายสามโมง อันเนี้ยเอาจริงๆนะ เป็นเวลาที่ดีนะครับ เนื่องจากว่าคนไทยเนี่ยยังตื่นอยู่นะครับ แล้วก็ฝรั่งเนี่ยไม่ค่อยอยู่กันนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือตัวของข่าวเนี่ยครับ ถูกแชร์นะครับ แค่ผ่าน Facebook เพราะว่าถ้าแชร์ Twitter ไปเนี่ยครับ มันจะมีคนแย่งเก็บเยอะมากนะครับ กับตัวของปืนฉีดน้ำนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ ใครที่อยากได้ครับ แนะนำว่าให้รีบไปเก็บนะครับ เพราะว่าโอกาสการเก็บไอเทมชิ้นนี้มันก็มีสูงอยู่นะ เนื่องจากว่าคนทราบน้อยนะครับ เว้นแต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยที่คนจะมาดูเยอะเปล่า ถ้าดูเยอะเนี่ยอาจจะเก็บยากหน่อยนะครับ กับปืนฉีดน้ำอันนี้นะครับ ใครอยากได้ครับรีบเก็บนะครับ วันที่ สามสิบ เมษายนนี้นะครับ ตอนบ่ายสามโมงนะ หมดแล้วหมดเลยนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชิ้นนะครับ กับปืนฉีดน้ำสีทองนะครับ จากตัวของ The Lost Water Gun Roblox แบนเกมสปอนเซอร์เนื่องจากมีการสอนเรื่องเพศ อันนี้เป็นข่าวหนึ่งที่ผมก็ไม่ชัวร์นะว่ามันผิดหรือถูกนะครับกับประเด็นนี้ เนื่องจากล่าสุดนี้ครับมีคนไปค้นพบนะครับ map ที่มีชื่อว่า VLAN VLAN ครับเป็น map ที่สอนครับเกี่ยวกับเรื่องเพศนะครับของผู้หญิง ซึ่งอันนี้คือจะพูดยังไงดี เพราะว่ามันจะเกี่ยวข้องครับกับพวกประจำเดือนนะครับแล้วก็ตัวของอวัยวะเพศครับของผู้หญิงนะครับ ซึ่งมันก็ตามประสา map ที่สอนทั่วไปครับ คือสอนนู่นสอนนั่นสอนนี่ครับ โดยการที่ยัดนะครับมินิเกมมาด้วยนะครับภายในเกมนะ แต่ว่าเกมนี้ครับล่าสุดครับก็โดน Roblox เนี่ยปิดไปนะครับ เนื่องจากสาเหตุบางประการ หลายคนเดาครับว่าเกมนี้เป็นเกมที่มันไม่เหมาะสม เนื่องจากว่ามันสอนเรื่องเพศครับใน Roblox เอาจริงๆนะครับ คือมันจะมีคอมเมนต์ที่แตกเยอะมาก บางคนบอกว่าสอนเรื่องเพศเนี่ยในเกมเนี่ยมันดีแล้ว เพราะว่าผู้หญิงบางคนนะครับเป็นเด็กที่อาจจะไม่ทราบครับ แล้วก็ไม่เข้าใจนะครับ เนื่องจากว่าเรื่องพวกนี้ควรสอนครับตั้งแต่เด็ก กับบางคนที่บอกว่าไอ้เกมนี้เป็นเกมที่ไม่ควรสอนครับภายในเกม Roblox เนื่องจากเกม Roblox เนี่ยเป็นเกมที่เด็กเล่นเยอะ และบางคนครับยังไม่ใช่วัยที่ควรทราบนะครับกับประเด็นนี้นะครับ อาจจะไวเกินไปนะครับ เนื่องจากว่าประจำเดือนเนี่ยมันมาช่วงนู่นครับ สิบสาม ปีขึ้นมั้ง ไม่ชัวร์นะครับ เพราะว่าผมไม่ใช่ผู้หญิง ผู้หญิงจะทราบดีนะครับกับเรื่องนี้นะครับ ซึ่งสุดท้ายครับเกมก็โดนปิดไปนะครับ แล้วก็มีประเด็นดราม่าจาก Twitter ของธนูเกียเล็กซ์ที่เป็นคนหนึ่งที่เจอเกมนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ออกมาแสดงความเห็นนะว่าตัวเกมนะครับโดนปิดไปเพราะว่าบางคนไม่เข้าใจนะครับกับปัญหาเรื่องนี้และมองว่าเกมนี้เป็นเกมที่ไม่เหมาะสมครับ ทั้งที่เกมนี้เป็นเกมสอนนะครับความรู้นะครับให้แก่เด็ก อันนี้คือต้องแล้วแต่ความคิดคนนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ชัวร์จริงๆไว้กับประเด็นนี้นะครับ เนื่องจากว่ามันก็มีทั้งข้อดีครับและข้อเสียนะครับ บางคนมองว่าเกมนี้มันก็สอนนะ แต่ว่าบางคนมองว่าเกมนี้แค่หารายได้ครับ เนื่องจากว่าเกมนี้เป็นเกมสปอนเซอร์นะครับที่เป็นของประเทศเม็กซิโก ซึ่งอันนี้คุณผู้ชมเนี่ยคิดยังไงก็คอมเมนต์กันได้นะครับ คิดว่าเกมนี้มันดีหรือเปล่านะครับ หรือไม่ดีนะครับ กับเกมที่สอนนะครับเรื่องเพศนะครับของผู้หญิงนะครับ และนี่ก็คือข่าวทั้งหมดครับในวันนี้นะครับ ต้องบอกว่าข่าวเนี่ยโอ้โหมีทั้งเรื่องที่แปลกนะครับ แล้วก็เรื่องที่ดีนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ข่าวไหนนะก็คอมเมนต์มาได้นะครับที่ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับในคลิปนี้ครับผมขอนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใครชื่นชอบคลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์และกดซับด้วยนะครับสำหรับคลิปวันนี้ครับมีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม